มันแทบจะไม่เชื่อแล้วนะทุกวันนี้เพราะมันหนามันเอาแต่วัตถุมันเอาแต่โลกมาเปรียบเทียบศาสนาไงมันมองเห็นศาสนาอยู่แค่นี้มันคิดเรื่องศาสนาได้แค่นี้สิ่งที่มันเหนือกว่านั้นล่ะที่ว่าโลกุตตรธรรมเรามันไปเห็นเมื่อไหร่คนมีกิเลสเห็นเมื่อไหร่ ให้ปฏิบัติธรรมเข้าที่จะก้าวเข้าไปให้เห็นให้รู้ให้เห็นนี่แหละที่จะเป็นสักขีพยานให้พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เข้าใจซะชาวพุทธทุกวันเนี่ยแต่พุทธศาสนาอยู่นอกเหตุเหนือผลนู่นเราเป็นชาวพุทธอย่ามาสร้างพระพิฆเนศอย่ามาสร้างราหูเอาเจ้าพ่อเจ้าแม่กวนอิมมาอยู่อย่าเอาพระอินทร์พระพรหมเข้ามาอยู่นางตะเคียนก็ถือพระพิฆเนศก็ถืออะไรก็ถือแม้กระทั่งพญามารก็ถือเอาสิ่งอย่างอื่นเข้ามาแปลกปลอมเพื่อจะมาหลอกมาลวงเอาเงินเอาทองเอาอะไรต่อมีอะไรทำให้ศาสนาแปดเปื้อนเริ่มจะผิดจะเพี้ยนกันมากแล้วแต่ละวัดละวัดสร้างสิ่งวัตถุขึ้นมาเพื่อจะหลอกล่อคนเข้าวัดเอาตลาดลาดเลเข้าไปอีกด้วยอนุชนรุ่นหลังผู้ที่จะเข้ามาทีหลังจะเข้าใจว่านี่เหลือคือเนื้อคือหนังของศาสนาเลยตีความหมายพุทธศาสนาต่ำๆตามกิเลสของเจ้าของนักเข้าก็บอกว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ไม่มีบ้างบุญไม่จำเป็นที่จะต้องหิ้วคู่สังฆทานไม่ต้องเอาเงินซื้อบุญหรอกไม่ใช่อยู่ๆมาเอาแต่บุญยัดเยียดการรักษากรรมฐานแต่ละอารมณ์คือการรักษาใจไม่ให้ออกไปในทางข้างนอกนั่นเองเข้าวัดก็ไปหาแต่เครื่องรางของขลังเรานี่แหละเป็นนี่แหละเครื่องรางของขลังขาสองแขนสองหัวหนึ่งนี่ตัวเนี้ยตัวอัปมงคลก็อยู่ที่เนี่ยตัวมหามงคลก็อยู่ที่เนี่ยตัววัตถุมงคลก็นี่แหละตัวเรานี่แหละจะฉลาดขนาดเลิศโลกเลิศสงสารก็เลิศสิลองหลับตาลงสิดังที่ว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายมันมาแพ้อารมณ์เจ้าของตายแล้วก็สูญอย่างนั้นเหรอก็เห็นแต่สิ่งเหล่านี้เห็นแต่สิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งที่เป็นนามธรรมอีกล่ะเหนือโลกกว่านั้นอีกล่ะใครสอนได้เห็นเทวโลกพรหมโลกเห็นกระทั่งนิพพานไปอีกด้วยซ้ำไปโลกที่มีกิเลสรู้เมื่อไหร่เห็นเมื่อไหร่เมื่อไม่เห็นเรายังเห่ายังหอนอีกอ่ะ ไม่เชื่ออีกด้วย หัวใจแต่ละดวงละดวงมันเข้าถึงศาสนาไม่ได้ นี่ก็ทราบข่าวเหมือนกัน แต่ก่อนตรงนี้ก็มีทั้งพระอินทร์พระพรหมอะไรเต็มไปหมดเนี่ย <coughs> ตอนนี้เนี่ยดูตรงไหนก็งามไปหมดเราเป็นชาวพุทธอย่าเอาอะไรเข้ามาเอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในวัด การสร้างวัดสร้างวากันโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าเราที่เรา อยู่ในวัดในวาไม่ควรจะเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาแปลกปลอม เราเป็นชาวพุทธ อย่ามาสร้างพระพิฆเนศ อย่ามาสร้างราหู อย่าเอามาเอาเจ้าพ่อเจ้าแม่กวนอิมมาอยู่เพราะเราเป็นชาวพุทธเราเป็นอุบาสกอุบาสิกา อย่าเอาพระอินทร์พระพรหมเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเราเป็นชาวพุทธท้าวมหาพรหมยังกราบพระพุทธเจ้าเลย กราบธรรมของพระองค์อีกด้วย กราบบรรดาพระสงฆ์สาวกที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเอาเข้ามา ให้มีแต่สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า เราเป็นชาวพุทธอย่าเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา เรากล่าวอะไรเรากล่าวพุทธังธัมมังสังฆังสรังกัจฉามิเราไม่ได้กราบขี้หมูลาขี้หมาแห้งเราไม่ได้เอาคนเอาสิ่งอย่างอื่นเข้ามาแปลกปลอม เพื่อจะมาหลอกมาลวงเอาเงินเอาทองเอาอะไรต่อมีอะไรทำให้ศาสนาแปดเปื้อน พระพุทธก็ถือ พระธรรมก็ถือ พระสงฆ์ก็ถือ นางตะเคียนก็ถือพระพิฆเนศก็ถืออะไรก็ถือแม้กระทั่ง พญามารก็ถือ ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะอย่าเอามาเข้ามาไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ศาสนาก็จะแปดเปื้อน วัดวาอาวาสก็จะมีผลมีประโยชน์ อย่างที่โลกทั้งหลายพูดว่าพุทธพาณิชย์นั่นเองสร้างวัดเราอย่าไปสร้างตรงอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปเอาอย่างนั้นเอาธรรมเข้าหัวใจคน อย่าหวังเอาเงินเอาทองอย่าหวังเอาอะไรทั้งนั้นนอกจากหวังเอาหัวใจคนให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้มาเห็นสถานที่ตรงนี้แล้วนี่สะอาดสะอ้าน มีตั้งแต่พระพุทธรูป มีตั้งแต่ครูบารูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่สมกับว่ากล่าวพุทธังธัมมังสังฆังสังกัจฉามิ พุทธศาสนาสอนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้สอนเพื่อเอกลาภไม่ได้สอนเพื่อชื่อเสียง ไม่ได้สอนเพื่อจะเอาบริษัทบริวารสอนเพื่อจะ เอาหัวใจคนให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถึงพระรัตนตรัย เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายเคยตรวจตาดูบ้างไหม ในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เรามีไหมศีลห้าคุณสมบัติของมนุษย์ คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา ก็มี